Hollywood Game Night Thailand
กลับมาแล้วครับกับความสนุกของ Hollywood Game Night Thailand ทุกวันอาทิตย์ 6 โมง 20 นาทีทางช่อง 3 แห่งนี้นะครับ และแน่นอนครับเกมนี้ขอแนะนำให้ทุกท่านได้รู้จักกับ Willy Auto Popper 2025 ใหม่ล่าสุดยิงแรงขึ้นกว่าเดิมถึง 15 PSI ครั้งสุดท้ายที่เรายิงไปครับ
ขอโทษค่ะ PSI คืออะไรคะ
ความดันของอากาศในแท้งข้างล่างมันยิงออกมาพุดหูหลุด อันนี้ต้องใช้สมองกันนิดนึงนะครับนี่คือตอบปุ๊บยิงป๊อป
ครับ
วิธีการคือมันจะแรนดอมไปลงที่ใครมันจอดที่หน้าของใครคนนั้นจะได้คำถามและผมก็จะมีคำตอบให้เลือกนะครับไม่
จ้า
A ก็ B
โอเค
ดูถ้าเกิดคุณตอบช้าเกิน 5 วินาทีมันยิงป๊อปคอร์นถ้าคุณตอบผิดมันยิงป๊อปคอร์นเพราะฉะนั้นตั้งใจตอบคำตอบที่ถูกต้องให้ได้พร้อมแล้วเริ่มเลย
เกลือก่อนเลย
แล้วคุณฉีดโบท็อกมาด้วยเหรอ
เฮ้ยไปแล้วเลยไปแล้ว
ได้
มีย้อนกลับ
เอา
เกลือก่อนเลย
เอาละครับ
เกลืออยากกิน
คุณก็เดินทางไปทั่วประเทศแล้วคุณเกลือ
ครับ
คุณเคยเห็นหอยทากทะเลไหมครับ
ไม่เคยครับ
<laughs> คำถามเกี่ยวกับหอยทากทะเล
ฮะ
หอยทากทะเล โกนิโอรันคัสเรติคูลาตัส
เดี๋ยว
ขอชื่ออีกทีครับ
<laughs> เมื่อเขียนอยู่ตรงนี้โกนิโอบรานคัสเรติคูลาตัส
เฮ้ยชื่อน่ารักว่ะโอ
น่ารัก
เรือปัดอะไรมา
มีพฤติกรรมอย่างไรครับ
มีพฤติกรรมอย่างไร
หลังการผสมพันธุ์
เกี่ยวกับเรื่องผสมพันธุ์อีกแล้ว
1. กินอวัยวะเพศ หรือ 2. ทิ้งอวัยวะเพศครับ
ทิ้ง
ผสมแล้วจะใช้ทำไมทิ้งไป
ทิ้งไปครับผม
ผิด
เรามาลุ้นกันนะครับว่าเขาจะตอบถูกหรือไม่ป๊อปจะยิงหรือไม่
มันเสียวหอยทากอ่ะ
ถูก คำอธิบายจริงๆไอ้หอยทากตัวนี้ชนิดนี้มันมี2เพศในตัวเดียวกันนะครับคือมีอวัยวะเพศชายและก็เพศหญิงด้วยหลังจากผสมพันธุ์เสร็จแล้วส่วนภายนอกขององคชาตจะหลุดออก
ครับ
แต่ก็จะสามารถงอกขึ้นมาใหม่ได้ภายใน24 ชั่วโมง
ว้าว
อ่ะไปลงที่ใครคนต่อไป
ฝั่งนู้นแล้ว ฝั่งนู้นแล้วเบอร์พี่อ่ำ
ไม่
พี่อ่ำอ่ะ
ไม่
คุณสมิธครับของคุณเต็มๆเลยนะครับคุณรู้จักสุนัขสายพันธุ์ไทยบางแก้วไหมครับ ไทยบางแก้วอยากถามว่าสุนัขสายพันธุ์ไทยบางแก้วมีต้นกำเนิดมาจากที่ไหนระหว่างที่วัดหรือว่าที่อำเภอครับ
เฮ้ย
ตอบให้ดีนะสมิธตอบให้ดีนะลูก
ที่วัดหรือที่อำเภอ
ไม่ช่วยนะลูกไม่ช่วยนะเพราะพี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
อำเภอครับอำเภอ
ตอบว่าอำเภอครับเรามาลุ้นกันนะครับว่าคุณสมิธ
เอาเนื้อวากิวถ้วยหนึ่ง
จะโดนป๊อปคอร์นหรือไม่
โอ้โหท้าทายระบบ
ท้าทายระบบ มั่นใจมากมั่นใจมาก
จมูก เรียบร้อย
โห
เต็มเต็มครับ
มันพุ่งว่ะ
เออ
เอามันพุ่งมากเลยอ่ะ
คือจริงๆมันเป็นวัดบางแก้ว
ไม่ใช่อำเภอบางแก้วครับ
ไอ้ไทยบางแก้วเนี่ยเกิดเมื่อ100 ปีที่แล้วที่วัดบางแก้วในจังหวัดพิษณุโลกนะครับโดยการผสมพันธุ์ระหว่างสุนัขพันธุ์ไทยนะครับกับสุนัขจิ้งจอกทองแปลว่ามันมีหมาจิ้งจอกอยู่ด้วยคนต่อไปจะเป็นใคร
จอกทอง
ฝั่งเราแล้ว
ครับ
ไม่เฟิร์นก็นุ้ย
อันนี้ผม
โดนไป
ไม่เฟิร์นก็นุ้ย
พี่นุ้ย
ไปไปฟันไป
เอ้ย
ฟันไป
เฮ้ย
เฮ้ย
คุณนุ้ยครับอันนี้เป็นของคุณสำนวนข่าวโคมลอยที่มีเนี่ยทุกวันนี้มาจากอะไรระหว่างรูปโคมบนหน้าหนังสือพิมพ์หรือว่าใช้โคมลอยไปส่งข่าว
ฮะ
ลูกโคมมานั่งถึง
ข่าวโคมลอย
ใช่ใช่ลูกโคมหน้าหนังสือพิมพ์
ข่าว เอาไหน
ใช้โคมลอยแล้วส่งข่าวไปเลย
ใช่แล้วก็เป็นไอ้นี่นะใช่เฟิร์เชื่อพี่เออ
ใช่แล้วก็เป็นอย่างนี้ลงมาแล้วก็นกพิราบก็รับต่อไง
นั่นไง
เอาแล้วเป็นตุเป็นตะกันเลยมีนกพิราบมารับต่อด้วยอ่ะมาลุ้นกันนะครับว่าจะ
ตอบข้อ2 ใช่ไหม
เฮ้ย
หยิบออกมาหรือไม่
อ้าปากไว้
ไม่เอา
อ้าปากไว้
ใจมาก ไม่ได้กิน คน
ตอบผิด
สรุปคือผิดนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยสำนวนนี้มาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 มีหนังสือพิมพ์ภาษาอังกฤษฉบับหนึ่งหน้าแรกของหนังสือเนี่ยมีรูปโคมลอยอยู่นะครับโดยหนังสือพิมพ์ฉบับนี้
รูปโคม หูยแล้วรัชกาลที่ 5 เกิดไม่
จะเป็นตลกฝรั่งที่เขาแบบว่า เขียนอยู่ตลกฝรั่งอ่ะที่มันจะชอบเขียนเรื่องนู้นเรื่องนี้แต่คนไทยเนี่ยก็อ่านแล้วก็ไม่เข้าใจก็เลย
ไม่ขำไม่ขำ
ตีเป็นข่าวโคมลอยนั่นเอง
โอเค
โอเค
ได้ความรู้ค่ะ จ่ายค่าทำหน้าให้ด้วยนะคะเจ็บมากเลย
อ่ะ
เขาจ่ายยังไงเขาจ่ายเราเทเราตั้ง 5,000
ไม่พอแล้วตั้ง
เฮ้ยได้ 5,000 เลยเหรอ
ได้ตั้ง 5,000 อ่ะ
ได้เทปละ700ออกแวดด้วย
ออกแวดเองด้วยออกแวดเองด้วย
ออกแวดเองด้วย
เอาไว้
อู้นางสารว่ะ
อ้าว
ดีละ
จีน่า
จีน่าถึงจีน่าแล้ว
คุณเคยไปฝรั่งเศสไหมครับ
จีน่าแล้วเนี่ย
อ้าว
จีน่าแล้วว่าเนี่ยอูแต่เนี่ย
เฮ้ยมาแล้วเหรอ
จีน่าเคยไปฝรั่งเศสเปล่า
คุณลูกครึ่งอะไรคุณลูกครึ่งอะไร
คิวบาค่ะ
อ้าว
ลูกครึ่งคิวบาแต่
แต่เคยไปฝรั่งเศสเพราะว่าเขาเคยไปถ่ายละครทั่วประเทศครับทั่วโลกครับ
อยากถามว่าชื่อของสถานที่ใดมีอยู่จริงในประเทศฝรั่งเศสระหว่าง
รีบอ่ะ
No Name กับคอนดอม
คอนดอมไหม
เราเคยไปเปล่า
คอนดอม
เนาะ โนเนมค่ะ
คุ้นไหมคุ้นไหมไม่คุ้นหรอก
ไม่คุ้นเลยอะ
จีน่าเดาใช่ปะ
ใช่ อย่านั่งใกล้มันแรง
เรื่องที่แล้วเขาเป็นลูกครึ่งเขาไปเรียนฝรั่งเศสมาด้วยละครเรื่อง
โอ้ก็เลยจะเป็นลูกเขาน่าจะรู้แหละน่าจะจำได้ว่ามีโนเนมแน่
เฮ้ยมึงไม่ต้องขายเยอะ
พูดภาษาฝรั่งเศสได้เลย
โอ้โหเอาตับนี้เลย
ๆโอ้ย ง่ายอ่ะถ้าอย่างนั้นก็สบายๆนะครับ
งั้นก็ต้องตอบถูกแล้วล่ะ
ต้องตอบถูกแล้วล่ะ
แรง
แรงจริงอ่ะ
เฮ้ยอร่อย
คำอธิบายคอนดอมเป็นชื่อเมืองในฝรั่งเศสโดยคนฝรั่งเศสเนี่ยจะเรียกว่าคองดง
คองดง
คองดง
คำว่าคอนดอมในภาษาฝรั่งเศสไม่ได้แปลว่าถุงยางอนามัยส่วนชื่อโนเนมเป็นสถานที่ที่มีอยู่จริงในประเทศสหรัฐอเมริกาครับมีโนเนมแต่ไม่ได้อยู่ที่ฝรั่งเศส
ช่วงระหว่างไม่เล่นให้มันหยุดตรงผมก่อนได้ไหมพี่มันคว้ายากมาก
ไม่คุณก็ถ้าคุณจะ
มันไม่อยู่ตรงผมแล้ว
เลินปูน
มันอยู่ตรงผมแล้วตอนนี้
วาย
คุณเฟิร์นครับคุณเลี้ยงสุนัขก็เปล่าวะ
เลี้ยงครับผมเลี้ยงสุนัขผมกินอาหารสุนัขยี่ห้อคุณขายอะไรนะ
ออปติไลฟ์ออปติไลฟ์ออปติไลฟ์ครับข้อนี้คุณต้องตอบได้แน่ๆเลย
บ้านะ
คำถามถามว่าคุณรู้ไหมครับว่าในประเทศนิวซีแลนด์มีการฝึกสอนสุนัขในเรื่องใดระหว่างสอนขับรถ หรือสอนเปิดประตูรถครับ
อุ้ยง่ายเปิดประตูรถ
ตลก
บ้า
หมาเขาขับรถกันได้แล้ว
เฮ้ย
หมาขับรถกันได้แล้วสอนขับรถ
เฮ้ย
หรอ
สอนขับรถในประเทศนิวซีแลนด์มีจริงหรือเปล่าเรามาลุ้นกันครับป๊อปคอร์นจริงหรือเปล่า
อ้าปากรอ เดี๋ยว
มันแรง
อ้าปากรอ เนี่ยมันไม่เพื่อน
จริงๆเนี่ยสมาคมป้องกันการทารุณกรรมของสัตว์ประเทศนิวซีแลนด์ได้ทำการฝึกสอนสุนัขขับรถเนี่ยนะครับโดยจุดประสงค์นะไม่ใช่เพื่อมาขับรถบนท้องถนนแต่ทางองค์กรต้องการแสดงให้ทุกคนเห็นว่าสุนัขเนี่ยมันมีความเฉลียวฉลาดขนาดไหนและน้องๆสุนัขทุกตัวควรจะได้รับบ้านแล้วก็ได้รับความรักกันและดูแลใส่ใจอย่างดี
อย่างหมาผมอะแบ็คบอมอะไม่ได้แค่ขับรถเป็นนะ
ทำอะไรไปได้
สแกน Easy Pass เป็นด้วย ได้อะเอาแบ็คบอมขึ้นทางด่วนได้
สาบาน
ทุกวันนี้เยี่ยวใส่พรมอยู่เลย เยี่ยวใส่พรมอยู่เลย
คนต่อไปจะเป็นใคร
พี่อ่ำ
พี่อ่ำ
แล้วแหละ
เรียบร้อย
จริงๆด้วย
พี่อ่ำโดนแน่แล้วผิดแน่นอน
โอ้โห
ผิดแน่นอน
กดดัน
ในประเทศโปแลนด์มีเทศกาลใดที่มีความคล้ายกับเทศกาลในประเทศไทย
สงกรานต์
ระหว่างสงกรานต์หรือว่าแห่นางแมว
แห่นางแมว
ตอบไม่ได้ตอบแล้วนี่ตอบ
ตอบเลยมั่นใจแห่นางแมว
หน้าตาไม่น่านู่นเรื่องโปแลนด์
โอ้ยมาพังปากพังปากไป
หน้าตาไม่น่านู่น
แห่นางแมวครับใช่หรือเปล่า
ใช่เลยพ่อ ผมว่าใช่
ใจเย็นไม่เป็นไรผมเข้าใจเวลามันดีดอะมันจะเป็นอาการประมาณนี้
พี่เข้าใจหนูว่า
โอ้โห
อ่ะจริงๆแล้วเนี่ยเขามีประเพณีเวทมันเดย์เป็นประเพณีเก่าแก่ทางศาสนา นะครับที่ช่วงวันที่2ของเทศกาลอีสเตอร์โดยจะมาออกมาสาดน้ำกันเหมือนกับการชำระบาปให้กันและกัน นะสงกรานต์
โอ้โหจริง
แรง
เดี๋ยวที่ตอบกันเนี่ยมีคนตอบถูกแค่คนเดียวเองเหรอ
เฮ้ย
โทษนะโทษนะว่าถูก
ลืมเพื่อนลืม
อยู่ที่ใคร
น่า
เฮ้ย
โดนแน่ยายเจ๊โดนแน่
มอลลี่
เรียกเขาใหญ่เจ๊เขาขายยา
ยายเจ๊ขายยาโดนแน่
มอลลี่ สัตว์ประจำชาติไทยคืออะไรคุณรู้ไหม แล้วสัตว์ประจำชาติของสกอตแลนด์คืออะไรระหว่างยูนิคอร์นหรือว่านกฟีนิกซ์ครับ
นกฟีนิกซ์
ฟีนิกซ์ค่ะ
ฟีนิกซ์ครับเรามาลุ้นกันครับ ว่าเจ๊ขายยา
เจ๊ขายยาเจ๊โดนแน่ เจ๊โดนแน่เจ๊ยา
เจ๊ขายยาข้ามชาติ
เปิดหน้ามา เจ๊ยาลบ
เจ๊โดนแน่
เป็นอะไรนะ
ยูนิคอร์นยูนิคอร์นนะครับยูนิคอร์นมีความหมายถึงความบริสุทธิ์และความสดใสและพลังแห่งการเยียวยาและยังมีความหมายถึงความแข็งแรงถูกนำมาเป็นสัญลักษณ์บนตราแผ่นดินของสกอตแลนด์นะครับ ตราราชวงศ์กษัตริย์ด้วย มาที่มาร์คนะครับคุณกินมะละกอไหม
ไอ้หนูถูกไอ้หนูรอดเชื่อพี่
เขาคนละทีมกับเรา
ดูนี่เป็นคนดูดวงคนได้ครับไอ้หนูรอด
ไอ้หนูรอดจริง
ในสมัยก่อนมะละกอไม่ได้เรียกว่ามะละกอนะแต่เรียกชื่ออีกชื่อหนึ่งว่าอะไรครับระหว่างแตงไทยกับแตงล้าน
แตงล้าน
มะละกา
ใช่เพราะ
มะละกาไม่มีในช้อย
แตงไทยกับแตงล้านเอาไหนฮะ
แตงล้านครับ
แตงล้านครับเรามาลุ้นกัน
ผิดแล้วไอ้หนูโดนลูก
ไอ้หนูโดน
แตงไทยเหรอ
จริงๆเหรอเรียกแตงไทยเหรอ
แล้วถ้าแตงไทยอ่ะ
แตงไทยก็
แล้วถ้าแตงไทยนะปัจจุบัน
แตงสยาม
โทษนะ โทษนะที่บ้านเป็นหอสมุดแห่งชาติเหรอ
อ่ะมาดูกันครับคุณมาร์คถูกหรือผิด
แป้งเอาให้
ใจเย็น แรง
ตกใจเลย
ในจดหมายลาลูแบร์นะครับได้มีการบันทึกไว้ว่าในช่วงเวลานั้นคนไทยเรียกผลไม้ชนิดนี้ว่าแตงไทย แต่ต่อมาภายหลังได้เรียกผลไม้ชนิดนี้ตามถิ่นที่ปลูกนั่นก็คือมะละกาและก็คาดว่าน่าจะเปลี่ยนมาเป็นมะละกอ
เพี้ยนเสียงไป
จากมะละกาช่องแคบมะละกาแล้วก็เป็นมะละกอนั่นเองนะครับจบเกม ตอนนี้มอลลี่นำอยู่6-2นะครับช่วงหน้าเดี๋ยวมาดูพวกเขานะครับโดนมัดมือข้างหน้ามัดมือข้างหลังแล้วเขาจะทำอย่างไรกับดวลใบ้ไร้มือ อ
สำหรับเกมตอบปุ๊บยิงป๊อปอะค่ะหลังจากที่เราได้เล่นเกมไปแล้วอะค่ะจะเห็นได้ว่าลูกทีมของเราน่าจะเป็น2คนที่สามารถตอบถูกได้ในเกมนี้ค่ะก็คือคุณเกลือแล้วก็คุณใบเฟิร์นซึ่งสุดยอดมากจริงๆค่ะสำหรับเกมดวลใบ้ไร้มือค่ะเกมนี้ก่อนที่จะมีการได้มาเล่นเองอะก็รู้สึกว่ามันน่าจะยากมากเลยเนาะเพราะมันจะเป็นแค่หมวดว่าตัวอักษรกอไก่ตอเต่าหรืออะไรเท่านั้นนะคะซึ่งค่อนข้างยากมากเลยแต่ว่าเราก็มั่นใจในลูกทีมของเราค่ะว่าเขาสามารถทำได้แน่นอนค่ะ
ต่อเต่า นี่อะไรนี่อะไร
ตั๊กแตน
ตั๊กแตน
โอ้ยต่อยจนปวดมือหมดแล้ว